ง
ชอชดา
ชอชดา
ตอปันตัก
ตอปะตัก
ถอฐาน
ขอฐาน
ทอนำมันโท ทอนำมันโท
ตอนมาโท ก็คือผีนางรำ
อ๋อ <laughs> ทอผู้เฒ่า
ต่อผู้เฒ่า
นอเน
นอเนน
น เออดอเด็ก
ตอเด็ก
ต่อเต่าโอ
ตอดา ว้
ถอถุง
ถอถุง
ถอทหาร
ทอทหาร
เอาไปเลย ถอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
เออเดี๋ยวทอทหารอดทนแล้วก็ อะไรทอธง
ทอทง
ยืนต้องทอธงประเทศประไทยรวมแล้วเนื้อชอร้อยชอรถชอไทยต้องไทยทุกส่วนอ่ะนอหน
นอูหนู
หนูรู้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  บอใบไม
บอใบไม้
้ บอใบไม้บอใบไม้เลื่อนเลื่อนเลื่อนบอใบไม้บอใบไม้นี่นี่ปอปลาปอปลาปอปลา
อาดิค่ะ
เดี๋ยว ปอปลาปอปลา ปอปลาก็คือปลาปลาอยู่ในน้ำ ท่องก่อนปอปลา
ปอปลาปอปลาปอปลา
เดี๋ยว อ่ะหอพึ่ง
โอ้ปุ้ง
พึ่งรังใหญ่ อ่ะฝอฝา
ปอปลา
ยัง ฝอฝาก่อน พอพาน
ปอลาน
พอพานเวลาเราใส่พานไปไหว้ ฟอฟัน
ปอปลา
ฟันสะอาดไหม
เอ
เออเห็นไหมฟอฟัน ฟอฟัน ต่อไป ฟอฟันเสร็จแล้ว พอสำเภาโอ้สำเภาเป็นเรือ
โอ้สุด
เดี๋ยวอะไรจะหล่นอีกทีนี้
ต่อไป หมอม้าโอ้จบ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  หมอม้า อันนี้เรียนแบบสนุกนะคะไม่ได้เรียนแบบเครียด หมอม้ายอยักษ์ ยักษ์เกี้ยวใหญ่ยักษ์เกี้ยวใหญ่มินดูสิ มินยักษ์เกี้ยวใหญ่ยักษ์เกี้ยวใหญ่แล้วเรือไป ยักษ์เกี้ยวใหญ่ยักษ์เกี้ยวใหญ่ อ่ะยอยักษ์แล้วรอเรือแล้วอ่ะ ต่อไป อ๋อยอยักษ์เสร็จรอเรือ
รอเรือ
รอเรือรอเรือพายไป แจวแจวน้ำมันแจวจำจึก แจวน้ำมันแจวจำจึกรอเรือใหญ่ลึกน้ำจึงมาแจวแจวมาแจวจำจึก แจวมาแจวจึก ท่องก่อนรอเรือ
เรือ
รอเรือ
รอเรือ
รอลิง
รอ
เสียงก็ดังกว่าเราอีก รอลิงแล้ววอแหวนเอาแหวน
โอ้เว้ย
วอแหวนสวมสวมสวยวอแหวน สอสลา
เอ๊ะ
เอาท่องก่อนสอสลา
สาสลา
สอฤาษีสอสี
สารสี
สอฤาษี สอฤาษีนะ ต่อไปก็ สอเสือ โอ้ สอเสือ
เสือ
ค่ะหอหีบ
โอ้ย
หอหีบใส่ของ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 จอจุฬา
สอง จอจุฬา
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
อืม อ่ะอ๋ออ่าง
อ๋อ
อ่างใส่อ่างเลยสวัสดีค่ะ
เอาพี่ชายไปไหน
ป้ากองแก้วคุณชัดชนกสวัสดีค่ะ
พี่ชายไปไหนอ่ะ
คุณลำดวนสวัสดีค่ะ
เอาเรื่องจะเป็น
เอา ไปไหนแล้วมัวแต่สนุกเลยอ่ะสุดท้าย หอนกฮูก
โอ้ลูก
ตา โต จบวิชา กอไก่ถึงนอนกฮูกนะคะจ้ะ
นี่ยังไม่หมด
อ่ะท่องใหม่ท่องใหม่หอนกกระฮูก
ดู ดูดู
ตาแล้วทำตาอย่างนี้ด้วยมาพูดก่อนหอนกฮูกตา
มาแอนมาแอน
เดี๋ยว คุณครูแอนสิ คุณครูแอน
คุณครูแอนนั่นนี่อะไร
อ่ะ เดี๋ยวพูดก่อนหอนกฮูก
ดู
ตาโต
ดูดู
เก่งมากค่ะเด็กหญิงอลิสาเก่งมากๆเลย
คุณครูคะมันขาดค่ะ
อ๋อมันขาดค่ะไม่เป็นไรค่ะมันขาดนิดเดียว มันขาดเลยเอ้าอันนี้เลข1ถึงเลข10นี่นับก่อน
หนึ่ง